สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube นะครับกับผมนะครับจ๊อชฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอล 5 คู่ในวันนี้เราอยู่กันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกทั้งหมดเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มองหาดูสถิติหรือว่าฟังบทวิเคราะห์นะครับก็ผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ วิเคราะห์บอลวันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ คู่แรกจะเป็นคู่ระหว่างทีมชาติญี่ปุ่นครับเจอกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียนะครับ จะเตะกันในเวลา 5:10 น.เตะกันที่สนามไซตามะสเตเดียมนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านนะครับญี่ปุ่นอยู่อันดับที่ 2 ครับแข่งไปแล้ว 7 นัดชนะ 5 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับยิงได้ 7 เสียไป 3 ประตูมีอยู่ 15 คะแนนครับส่วนซาอุนะครับอยู่อันดับที่ 1 นะครับแข่งไปแล้ว 7 นัดชนะ 6 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครยิงได้ 10 เสียไป 3 ประตูมีอยู่ 19 คะแนนครับซึ่งซาอุดิอาระเบียก็มีแต้มนำห่างทีมอันดับ 2 อย่างญี่ปุ่นอยู่ที่ 4 คะแนนนะครับก็คู่นี้เป็นคู่แย่งแชมป์กันในกลุ่มนี้โดยตรงเลยนะครับเรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ 8 นัดหลังสุดญี่ปุ่นครับเอาชนะได้ 4 ครั้งแล้วก็เป็นซาอุครับเอาชนะได้ 4 ครั้งเช่นเดียวกันครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของญี่ปุ่นนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 8 นัดแล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่ญี่ปุ่นเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติจีนไป 2-0 ครับส่วนซาอุนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 6 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่ซาอุเปิดบ้านเอาชนะโอมานไปได้ 1-0 ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านทีมชาติญี่ปุ่นนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ไม่มีนะครับก็เรียกได้ว่า ขุมกำลังของญี่ปุ่นก็อยู่กันครบเลยนะครับโดยวันนี้นะครับฮาจิเมะโมริยาสุนะครับกุนซือของทีมเนี่ยจะวางระบบ 4-1-4-1 เช่นเดิมนะครับก็เรียกได้ว่าใช้แผนนี้เพื่อเป็นการรัดกุมในการเล่นกับซาอุด้วยนะครับโดยแนวรุกของญี่ปุ่นวันนี้นะครับคาดว่าจะใช้ทาคุมิมินามิโนะแล้วก็2ตัวทีเด็ดที่ทำประตูจากเกมที่เอาชนะทีมชาติจีนได้ก็จะเป็นจุนยะอิโตะกับยูยะโอซาโกะนะครับที่ยิงกันไปคนละ1ประตูในเกมที่แล้วนะครับส่วนทีมชาติซาอุนะครับความพร้อมในวันนี้รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเนี่ยไม่มีเลยนะครับก็เช่นเดียวกับทีมชาติญี่ปุ่นคือซาอุวันนี้ขุมกำลังชุดใหญ่อยู่กันครบนะครับโดยวันนี้นะครับแอเวเลนากุนซือของทีมนะครับจะวางระบบ 4-2-3-1 เช่นเดิมนะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้นะครับก็จะเป็นฟิลัสอันบูริกันนะครับศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมนะครับซึ่งนัดที่แล้วก็ยิงประตูชัยช่วยให้ซาอุเอาชนะโอมานมาได้ 1-0 ในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับทั้ง 2 ทีมนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่มีฟอร์มการเล่นและก็ผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันนะครับแต่ก็จะเป็นทีมเยือนซาอุดิอาระเบียนะครับที่มีฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าเล็กน้อยนะครับถ้านับแค่ 5 เกมหลังสุดนะครับญี่ปุ่นเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัด แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเรียกได้ว่า 4 นัดหลังสุดของญี่ปุ่นนี้เป็นการเก็บชัยชนะรวดในรายการฟุตบอลโลกนี้เลยนะครับส่วน 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนนะครับซาอุดิอาระเบียเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม ซึ่งซาอุเองนะครับก็จะมีรายการขั้นฟุตบอลโลกอยู่ 1 รายการก็จะเป็นศึกอาหรับคัพนะครับซึ่งในรายการนี้ซาอุเองก็มีแพ้บ้างแล้วก็มีเสมอกันไปบ้างนะครับแต่ฟอร์มโดยรวมในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยซาอุก็ยังมีผลงานที่แข็งแกร่งเช่นเดิมเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมชาติญี่ปุ่นต่ออยู่ที่ 1 ลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้นะครับเจ้าบ้านญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะเปิดเกมรุกบุกแหลกนะครับแต่เนื่องด้วยอาจจะมาในระบบ 4-1-4-1 เนี่ยญี่ปุ่นเองก็ต้องระวังหลังบ้านนะครับซึ่งซาอุชุดนี้ก็ดูดีไม่น้อยนะครับโดยเฉพาะในเกมที่ผ่านมาเกมแรกที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันนะครับก็เป็นซาอุเปิดบ้านเอาชนะญี่ปุ่นไปได้1-0 ทำให้ในเกมวันนี้นะผมมองว่าทีมเยือนอย่างซาอุน่าจะมาเล่นแบบรัดกลุ่มแล้วก็รอ counter attack นะฮะคู่นี้นะครับถ้าลองเทียบศักยภาพทีมนะครับคุณภาพผู้เล่นแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากฉะนั้นจากเรทราคา1ลูกนะครับคู่นี้ผมยังมองว่าเกมวันนี้ซาอุน่าจะยันได้นะครับฉะนั้นครับคู่นี้นะครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างซาอุยันไว้ฟันธง ไปกันที่คู่ที่2นะครับเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับคู่นี้ก็จะเป็นกลุ่ม A นะครับจะเป็นคู่ระหว่างซีเรียครับเจอกับเกาหลีใต้นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามมักตูมรอชิดเอามักตูมนะครับเตะกันในเวลา 3 ทุ่มนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับซีเรียนะครับอยู่อันดับบ๊วยของตารางนะครับแข่งไปแล้ว 7 นัดยังไม่ชนะใครเสมอไป 2 แพ้ไป 5 เกมยิงได้ 5 เสียไป 13 ประตูมีอยู่ 2 คะแนนครับส่วนเกาหลีใต้นะครับอยู่อันดับที่2นะครับแข่งไปแล้ว 7 นัดชนะ 5 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครยิงได้ 9 เสียไป 2 ประตูมีอยู่ 17 คะแนนครับเรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ 7 นัดหลังสุดนะครับเป็นซีเรียครับไม่เคยเอาชนะเกาหลีได้เลยนะครับแล้วก็เป็นการเสมอกันได้เนี่ย3ครั้งแล้วก็เป็นทีมชาติเกาหลีใต้นะครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 ครั้งครับเรามาดูฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับของซีเรียนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 7 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ซีเรียบุกไปแพ้ให้กับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มาด้วยสกอร์2-0 ครับ ส่วนเกาหลีใต้นะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ เก็บชัยชนะไปได้ 8 นัดเสมอ 2 โดยที่ 10 เกมนี้เกาหลีใต้ยังไม่เคยแพ้ให้ใครครับ เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เกาหลีใต้บุกไปเอาชนะเลบานอนมาได้ 1-0 ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากรายงานผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านนะครับก็ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเพิ่มเติมเลยนะครับ คาดว่าซีเรียเองจะมาในระบบ 4-2-2 นะครับ คู่หน้าก็ใช้โอมาคีบิน จับคู่กับโอมาอัลโซมานะครับส่วนเกาหลีใต้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับในการแข่งขันครั้งนี้เกาหลีใต้จะไม่มีชื่อของซอนฮึงมินอย่างแน่นอนนะครับบวกกับควางฮีซานนะครับแล้วก็อีก 2 รายที่มีอาการบาดเจ็บก็จะเป็นคิมมินแจกับฮงซอนะครับโดยวันนี้ครับเปาโลเบนโตกุนซือของทีมชาติเกาหลีใต้นะครับจะวางระบบ 4-3-3 เช่นเดิมนะครับโดยที่ตัวทีเด็ดของฝั่งเกาหลีใต้วันนี้ก็จะมีโชคยูซองนะครับที่นัดที่แล้วนะครับยิงประตูชัยช่วยให้ทีมเอาชนะทีมชาติเลบานอนในช่วงท้ายครึ่งแรกได้นะครับแล้วคู่หูพาร์ทเนอร์ของโชคยูซองก็เป็นวังอุยโจจากสโมสรบอกโดนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคู่กองหน้าที่เข้าขากันนะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับทั้ง2ทีมนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่มีผลงานบนตารางคะแนน แล้วก็ฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ เจ้าบ้านซีเรียนะครับหมดลุ้นเข้ารอบไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ยังอยู่บ๊วยของตารางโดยที่ 5 เกมหลังสุดของซีเรียนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดแล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมเลยนะครับส่วนฝั่งเกาหลีใต้นะครับก็อยู่อันดับที่2เนี่ยยังมีลุ้นแย่งแชมป์กลุ่มในกลุ่มนี้นะครับซึ่งกลุ่มนี้เกาหลีใต้จะแย่งแชมป์กลุ่มกับอิหร่านนะครับซึ่งอิหร่านเนี่ยจาก 19 คะแนนก็การันตีการผ่านไปเล่นรอบสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงแม้ทีมชาติเกาหลีใต้จะขาดผู้เล่นตัวหลักตัวทีเด็ดอย่างซอนฮึงมินนะครับแต่เนื่องด้วยทีมชาติเกาหลีใต้เป็นทีมที่เล่นด้วยระบบการเข้าทำหรือการโจมตีก็จะเป็นรูปแบบมีแบบแผนซะส่วนใหญ่ฉะนั้นการขาดหายไปของตัวหลักอย่างซอนฮึงมินคาดว่าเกมวันนี้จะไม่มีผลนะครับซึ่งถ้าเทียบกันแล้วนะครับในเกมวันนี้เกาหลีใต้ดูเหนือกว่าทีมชาติซีเรียค่อนข้างเยอะเลยเรทราคาวันนี้เปิดมาที่ทีมชาติเกาหลีใต้ต่ออยู่ที่ครึ่งครบลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้นะครับเจ้าบ้านซีเรียนะครับต้องลงเล่นตามโปรแกรม FIFA Day นะครับฉะนั้นแรงจูงใจแล้วก็ความกระหายภายในทีมนะครับของทีมชาติซีเรียวันนี้สู้เกาหลีใต้ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากเกาหลีใต้เองยังมีคะแนนตามหลังอิหร่านอยู่ที่2คะแนน จากการแข่งขันเท่ากันที่ 7 นัดแล้วในวันเดียวกันนี้นะครับอิหร่านลงแข่งทีหลังทีมชาติเกาหลีใต้อยู่ที่ครึ่งชั่วโมงนะครับฉะนั้นครับเกาหลีใต้จำเป็นที่จะต้องเก็บชัยชนะเพื่อที่จะกดดันทีมชาติอิหร่านไว้อีกครั้งหนึ่งฉะนั้นครับคู่นี้จากเรทราคานี้ผมเชื่อว่าศักยภาพผู้เล่นของเกาหลีใต้บวกกับฟอร์มการเล่นแล้วก็กึนของเฮดโค้ชอย่างเปาโลเบนโตเชื่อว่าเกมวันนี้เกาหลีใต้จะเก็บ3แต้มได้ฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมชาติเกาหลีใต้ลุ้นเม็ด2ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับ ข้ามทวีปไปที่โซนอเมริกาใต้นะครับ เป็นคู่ระหว่างอุรุกวัยครับ เจอกับเวเนซุเอลา คู่นี้จะเตะกันในเวลา 6 โมงเช้านะครับ เตะกันที่สนามเอสตาดิโอเซนเตนาริโอนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านอุรุกวัยนะครับ อยู่อันดับที่ 5 ครับ แข่งไปแล้ว 15 นัด ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไป 6 เกม ยิงได้ 15 เสียไป 21 ประตูมีอยู่ 19 คะแนนครับ ส่วนเวเนซุเอลานะครับอยู่อันดับที่ 10 ครับ แข่งไปแล้ว 15 นัด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 11 เกม ยิงได้ 13 เสียไป 26 ประตูมีอยู่ 10 คะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ นับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุด อุรุกวัยครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 6 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่อุรุกวัยครับเสมอกับเวเนซุเอลามา0-0ครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้ถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดคู่นี้ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามผมได้นะครับที่ Line @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่นี้กันได้ครับ เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับ ยังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ คู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างทีมชาติอาร์เจนตินาครับเจอกับทีมชาติโคลัมเบียนะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอมาริโออัลเบโตแคมเปสเตะกันในเวลา 6 โมงครึ่งนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับทีมชาติอาร์เจนตินาอยู่อันดับที่ 2 ครับแข่งไปแล้ว 14 นัดชนะ 9 เสมอ 5 ยังไม่แพ้ใครยิงได้ 22 เสียไป 7 ประตูมีอยู่ 32 คะแนนครับส่วนโคลัมเบียนะครับอยู่อันดับที่ 6 ครับแข่งไปแล้ว 15 นัดชนะ 3 เสมอ 8 แพ้ไป 4 เกมยิงได้ 16 เสียไป 18 ประตูมีอยู่ 17 คะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ นับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุด อาร์เจนตินาครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 6 แล้วก็เป็นโคลอมเบียครับเอาชนะได้ 1 เกมครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ อาร์เจนตินาเก็บชัยชนะไปได้ 7 นัดเสมอ 3 โดยที่ 10 เกมหลังสุดนี้อาร์เจนตินายังไม่เคยแพ้ใครเลยครับ เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่อาร์เจนนะครับบุกไปเอาชนะชิลีมาได้2-1ครับ ส่วนโคลัมเบียนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 6 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่โคลัมเบียเปิดบ้านแพ้ให้กับเปรูไป1-0ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งอาร์เจนตินานะครับภายใต้การคุมทีมของลีโอเนล สกาโลนีนะครับอย่างที่รู้นะครับว่าเกมวันนี้อาร์เจนตินาจะไม่มีชื่อตัวรุกตัวเก่งประจำทีมก็จะเป็นลีโอเนลเมสซี่นะครับไม่มีชื่ออย่างแน่นอน ซึ่ง ในเกมวันนี้นะครับจะไม่มีชื่อของนิโคลัสโอตาเมนดี้นิโคลัสไตยาฟิโกโรดิโกเดปอลแล้วก็เลอันโดปาเรเดสที่ทั้งหมดติดโทษแบนนะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่าอาร์เจนตินาจะมาในระบบ 4-2-2 นะครับคู่หน้าวันนี้นะครับคาดว่าจะใช้อังเกลกอริอาจับคู่กับเลาตาโรมาร์ติเนส2คู่หูกองหน้าจากอินเตอร์มิลานลงล่าตาข่ายคู่กันครับส่วนโคลัมเบียนะครับภายใต้การคุมทีมของไลนาโรลูเอตานะครับในเกมวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานเยลี่มิน่ากองหลังตัวเก่งที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้านะครับซึ่งวันนี้ครับโคลัมเบียจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับแนวรุกของโคลัมเบียในวันนี้นะครับก็จะมีฮาเมสโรดริเกสแล้วก็ลุยส์ดิอาซแนวรุกป้ายแดงของทีมลิเวอร์พูลนะครับส่วนคู่หน้าวันนี้นะครับจะใช้มิเกลบอค่าจับคู่กับศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างลาดาเมลฟาเกานะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับในเกมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่มีชื่อชั้นค่อนข้างจะสูสีกันเลยนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันเจ้าบ้านครับอาร์เจนตินา5นัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้4นัดแล้วก็เสมอไป1เกมเรียกได้ว่าฟอร์ม5เกมหลังสุดของอาร์เจนตินาดูดีเลยทีเดียวนะครับส่วนโคลัมเบียนะครับ5นัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้1นัดซึ่งเกมที่เก็บชัยชนะเนี่ยก็เป็นเกมที่เตะกระชับมิตรด้วยนะครับแล้วก็เสมอไป2แพ้ไป2เกมนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มของโคลัมเบียในชั่วโมงนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับยิ่งถ้าโคลัมเบียนะครับถ้ายังอยากจะหวังผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ยเกมแต่ละเกมของโคลัมเบียต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับซึ่งเกมวันนี้มาเจอกับอาร์เจนตินานะครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยถ้าเป็นสถานการณ์ปกตินะครับโคลัมเบียสู้ได้นะครับแต่ด้วยฟอร์มปัจจุบันในชั่วโมงนี้โคลัมเบียเองนะมีฟอร์มค่อนข้างจะย่ำแย่แนวรุกค่อนข้างจะฝืดสวนทางกับอาร์เจนตินานะครับยิ่งเล่นยิ่งเข้าขาบวกกับอาร์เจนตินาเองนะครับถึงแม้จะขาดลิโอเนลเมสซี่แต่ผู้เล่นแนวรุกที่มีอยู่ในมือก็เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นระดับท็อปของลีกยุโรปทั้งนั้นเลยฉะนั้นครับการมาเจอกับโคลัมเบียในวันนี้ผมมองว่าอาร์เจนตินาดูดีกว่าเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่อาร์เจนตินาต่ออยู่ที่ปปนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้ก็ไม่แคล้วจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่อาร์เจนตินาจะเปิดบ้านเอาชนะทีมเยือนอย่างโคลัมเบียได้ฉะนั้นครับเกมวันนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอาร์เจนตินาเฉือนชนะฟันธง มากันที่คู่ที่ 5 นะครับ เป็นคู่ระหว่างทีมชาติบราซิลครับเจอกับทีมชาติปารากวัยนะครับ ก็ยังอยู่ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ ซึ่งคู่นี้จะเตะกันที่สนามเมเนลาวนะครับเตะกันในเวลา 7:30 นนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับทีมชาติบราซิลนะครับอยู่อันดับที่1เนี่ยก็การันตีการผ่านไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแข่งไปแล้ว 14 นัดชนะ 11 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครยิงได้ 28 เสียไป 5 ประตูมีอยู่ 36 คะแนนครับ ส่วนปารากวัยนะครับอยู่อันดับที่ 9 ครับแข่งไปแล้ว 15 นัด ชนะ 2 เสมอ 7 แพ้ไป 6 เกมยิงได้ 9 เสียไป 19 ประตูมีอยู่ 13 คะแนนครับเรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ นับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดเป็นบราซิลเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัด เสมอ 5 แล้วก็เป็นฝั่งปารากวัยครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ ฝั่งบราซิลเก็บชัยชนะไปได้ 6 นัด เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่บราซิลนะครับบุกไปเสมอกับเอกวาดอร์มา 1-1 ครับ ส่วนปารากวัยนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 5 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ปารากวัยเปิดบ้านแพ้ให้กับอุรุกวัยไปด้วยสกอร์1-0ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับทีมชาติบราซิลนะครับรายงานตัวผู้เล่นที่ติดโทษแบนก็จะเป็นเอเมอร์สัน รอยัลแบ็คขวาตัวเก่งจากสเปอร์นะครับที่โดนใบแดงจากเกมที่แล้ว โดยที่วันนี้น่าจะเป็นโอกาสของดานี่ อัลเวสแบ็คขวาตัวเก่งตัวเก๋าประจำทีมน่าจะได้ลงเล่นนะครับโดยคาดว่าวันนี้ทีมชาติบราซิลจะ rotation ผู้เล่นบางตำแหน่งสลับกันเล่นเนื่องจากเกมที่แล้วก็เป็นเกมที่ตีเต้กุนซือของทีมนะครับใช้ผู้เล่นตัวสำรองผสมกับผู้เล่นตัวจริงลงเล่นนะครับ โดยวันนี้นะครับคาดว่าตีเต้จะวางระบบ 4-4-2 นะครับ ตรงกลางนะครับคาดว่าจะใช้เฟสจับคู่กับคาเซมิโร่นะครับ แนวรุกริมเส้นนะครับคาดว่าจะใช้ฟิลิเป้คูตินโญ่กับลาฟินยานะครับ แล้วก็ในแดนหน้าวันนี้ คาดว่าจะใช้เวนิซุสจูเนียร์เล่นคู่กับกาเบรียลเคซุสนะครับส่วนปารากวัยนะครับความพร้อมในวันนี้นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยปารากวัยไม่มีเพิ่มเติมนะครับก็จะมีผู้เล่นที่ติดโทษแบนก็จะเป็นกุสตาโวโกเมสที่โดนใบแดงช่วงท้ายเกมนะครับเรียกได้ว่าเกมวันนี้ไม่มีชื่อของโกเมสอย่างแน่นอน โดยวันนี้นะครับปารากวัยจะมาในระบบ 4-4-2 เช่นเดิมนะครับโดยตัวทีเด็ด playmaker ประจำทีมก็จะเป็นมิเกล อาเมรอนแนวรุกตัวเก่งของนิวคาสเซิลนะครับวันนี้ก็จะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมโดยที่คู่หน้าวันนี้จะใช้อันโตนิโอซานาเบรียจับคู่กับคาร์ลอสกาเบรียลกอนซาเลสนะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับทั้ง2ทีมนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่มีฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะแตกต่างกัน แล้วก็ผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับเจ้าบ้านบราซิลนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะไปได้ 2 แล้วก็เสมอไป 3 เกมนะครับเรียกได้ว่าช่วงหลังนี้เป็นทีมชาติบราซิลเริ่มผ่อนคันเร่งเนื่องจากผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนปารากวัยนะครับที่หมดลุ้นเข้ารอบอย่างแน่นอนแล้วนะครับ5เกมหลังสุดนะครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกม โดยที่ 5 เกมหลังสุดปารากวัยไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับเป็นการเสมอ 1 เกมแล้วก็แพ้ไป 4 เกมนะครับซึ่งวันนี้นะครับถ้าเทียบฟอร์มการเล่นคุณภาพผู้เล่นและก็แรงจูงใจนะครับเรียกได้ว่าเกมวันนี้อาจจะเป็นเกมปล่อยผีของทั้ง 2 ทีม ซึ่งเจ้าบ้านเองน่าจะให้โอกาสผู้เล่นดาวรุ่ง แล้วก็ผู้เล่นตัวสำรองได้ลงสัมผัสเกมบ้าง ส่วนปารากวัยนะครับก็จะใช้ผู้เล่นดาวรุ่งกับผู้เล่นตัวสำรองเนี่ยลงมาหาประสบการณ์จากการเล่นฟุตบอลทีมชาตินะครับ ฉะนั้นเกมวันนี้ดูทรงแล้วน่าจะไม่มีการตึงเครียดมากเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ทีมชาติบราซิลต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมที่ค่อนข้างจะไร้ความกดดันแบบนี้ ทีมเจ้าบ้านแซมบ้าบราซิลนะครับผมมองว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่จะทำผลงานได้ดี แล้วก็ผมมองว่าขุมกำลังของทีมชาติบราซิลนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรองเนี่ยยังดูเหนือกว่าทีมชาติปารากวัยค่อนข้างมาก ฉะนั้นในเกมวันนี้นะครับผมเชื่อว่าทีมชาติบราซิลจะเก็บ 3 แต้มในบ้านได้ และเกมวันนี้จะเป็นทีมชาติบราซิลเปิดบ้านถล่มใส่ปารากวัยฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับ คู่แรกครับญี่ปุ่นกับซาอุดิอาระเบียคู่นี้ผมลองไปที่ซาอุที่ราคา 1 ลูก คู่ที่ 2 ครับซีเรียกับเกาหลีใต้ ผมต่อไปที่เกาหลีใต้ครึ่งกับลูกนะครับ คู่ที่ 3 อุรุกวัยกับเวเนซุเอลาคู่นี้เป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้นะครับ ก็ถ้าท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ คู่ที่ 4 ครับอาร์เจนตินาเจอกับโคลอมเบียคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่อาร์เจนราคาปอปอคู่ที่ 5 ครับบราซิลกับปารากวัยคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่ทีมชาติบราซิลที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง กับผมนะครับจอร์จฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้าน ก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVIP กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ